คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นความชอบส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามช่องคนเหนือดวง Channel นะครับ เข้ามากันแล้วก็เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดรูปกระดิ่งไว้รอนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ แนวทางดีๆจากคนเหนือดวง Channel นะครับ หวยรัฐบาลนะครับงวดที่แล้วนะครับ ผมให้วิ่งสามนะครับรูดสามแล้วก็หกนะครับสองตัวนะครับ ผลที่ออกนะครับเลขล่างนะครับสามเจ็ดเจ็ดสามนะครับเข้าตัวเน้นแล้วก็เลขวิ่งด้วยนะครับบนนะครับ สำหรับแนวทางรัฐบาลนะครับ วันที่สิบหกเดือนสามนะครับ มาดูว่าผมให้ตัวไหนบ้างนะครับ ผมให้วิ่งลูดนะครับสาม และ สี่นะครับสองตัวนะครับสามและสี่นะครับ มาดูกันครับว่าตัวเน้นนะครับ ผมให้เน้นตัวไหนบ้างนะครับ ชุดแรกนะครับ ผมให้เน้นครับ สามหนึ่ง สามสาม สามสี่ สามห้าครับ ชุดแรกนะครับ แล้วมาดูชุดที่สองนะครับ ว่าผมให้เน้นตัวไหนนะครับ ผมให้ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สี่ นะครับ สองชุดนี้นะครับ ผมอยากจะให้เน้นไว้นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ไปกลับบนล่างด้วยนะครับ เน้นวิ่งนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ หวยรัฐบาลวันที่สิบหกนะครับ เดือนสามนะครับ เช่นเคยครับ คนเหนือดวง Channel ก่อนจากลากันไปวันนี้นะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับในการ เสี่ยงโชคนะครับ ในวันที่สิบหกที่จะถึงนี้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับชอบนะครับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์นะครับ ที่สำคัญนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับให้ด้วยนะครับ กดรูปกระดิ่งไว้เพื่อเป็นกำลังใจในการให้แนวทางดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ